สวัสดีครับพี่น้องครับ แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ บรรยากาศก่อนเที่ยงครับที่ลาน พัทยาสาย3ครับ หลังจากตัวเบาแล้วครับวันนี้ จ่ายค่างวดรถไป3คันพี่น้อง 50,000 กว่าบาทป้าด ผมมีค่า เฉพาะค่าใช้จ่ายงวดรถนี่ คัน พี่ชายใช้ เดือนละ 12,000 รถตู้ 23,000 แล้วก็คันดำ 13,000 ครับ เกือบ 50,000 ครับ สู้ต่อไปครับ ผู้ละคนว่าอัน ได้เงินมาไปใช้เมิดทุกคนก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ บางคนก็หลายบางคนก็หน่อยเอาขามไปทางไหนนี่ สู้ต่อไป สู้ต่อไปพี่น้อง บ่มีหนี้ก็บ่มีของ ไม่มีหนี้ก็ไม่มีของครับ
เอเวนดีเด ครับพ่อ
คร
ครั
บั
บ
ฮะเชิญชวนหน่อยเอามาเบิ่ง
สวัสดีครับมาเบิ่งกันหลายๆเด้
อยู่ไสเขาเล่นอยู่ไสมานี่
ออยู่พัทยาสาย 3 ครับ
พัทยาสาย 3ครับ
พัทยาสาย 3
อยู่ลานปลาเกลือครับ
ลานป่าเกลือ
ปลาเกลือครับ
คนบ้านไหนนี่คนบ้านไหน
คนบ้านวังไห้ครับ
โกสุมนี่บ่
บ้านวังไห้บรบือนะครับ
อ๋อบลบือเอามาอยู่ปีแรกเนาะ
ครับผม แม่นครับฤดูกาลแรกครับ
เอาสู้ตอนนี้เวลา 5:25 น.ครับ บรรยากาศก่อนเที่ยงครับ โอ้ลูกนอนไก่พอนะเนาะ โอ้ยพอเพิ่นนอน
อยู่นำกันเลยครับพ่อกับลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ หมองกินข้าว กะเพราปู เรียกต้มยำกุ้งแน่นี่ ต้มยำกุ้ง กะเพราทะเล ด้วย ต้มยำกุ้งกะเพราทะเล ต้มยำกุ้งกะเพราทะเล ซีฟู้ด บ่มีพี่น้องเลยมาทะเลก็ได้ มาทะเลก็สิได้กินสแต็กตำบักหุ่งคือเก่าหั่นล่ะ
กะเพราทะเลได้เหรอพ่อ นี่กะเพราไหมจ้ะ
ใช่
นี่กะเพราแต่ว่าทะเลอยู่หุ่น
มาไก่ทะเลก็สแต็กตำบักหุ่งคือเก่าหั่นล่ะ มีวาสนาได้เลียดอก บ่มี FC คือเขา น้องนุ้ยพวกขึ้นจาก ปลาหมึกบ่
ปลาหมึกแห้งโตอยู่เนี่ยกินบ่เบิดจักเที่ยอยู่
ผู้ใดอามาสืบปลาทูเข้มมาฝากให้หน่อยเนี่ยเด้อ ปลาทูเข้มกินฮอดปิดวงพุ่นล่ะปลาทูเข้มเรา หาเด็กดากมันนี่ มีไฟบ่นี่
ไฟยังบ่มีครับ
เขาบ่ทันมาดอกไฟอยู่พุ่น เขาให้กินต้มยำทะเล กะเพราทะเลผสม ซับตำหงสวะๆอยู่ กินต่อไปเฮาสู่ต่อไป โอ้นี่ ไปยังแหลมไปเที่ยวทะเลอ่ะ มาทะเลเราก็ต้องกินอาหารทะเล ไปกินร้านไหนไม่ใช่หน่อย
ตามสั่งบ่จ้ะพ่อ
กินอาหารเป็นจานแล้วเนาะ ระดับนี้มากินอาหารตามสั่งจังได มาทะเลกันสิกะเพราไก่ไข่ดาวบ่ อย่าง กะเพราใช่ไหมนี่
จ้ะผัดกะเพราเครื่องในไก่ใส่หน่อไม้
มาทะเลทั้งที กินกะเพราไก่ใส่หน่อไม้ อันขอย่างอันลุยน้ำไอ้นี่มันขั้นตีนเลยไหม
ขั้นคือ มันเป็นน้ำค่ำเนาะพ่อ
ลุยถ่ายคลิปพี่น้องเบิ่งโอ้ อันนี้ก็ต้มยำทะเลนะครับ
<laughs> ต้มยำอยู่นี่แต่ทะเลอยู่บน
ถ้าอยากกินทะเลก็ใส่ถ้วยแล้วก็เดินไปกินนะครับ
อยู่ใกล้ๆเอง
ใส่ถ้วยแล้วก็เดินกินที่ทะเลนะครับ พวกนี้ก็ไม่ไกล180
280
อู้แดดคักเนาะ
โอ้ยว่าเนี่ยคักนี่พ่อ
นะครับบรรยากาศ
พี่บ่เห็นเพราะว่าพ่อใหญ่อำนาจเอาไปค้นหลาบแต่เมื่อคืนนี่ บ่มีได้อ้าย บ่ได้ตัวพร้อม
ถามเราที่หลัง
เราเอาไปค้นหลาบแต่เมื่อคืนนี่ ที่จำมาหุ้งที่ก็ได้ใส่ส่วนอยู่เมื่อคืนนี่
เดี๋ยวเราพาไปดู บรรยากาศก่อนเที่ยงวันนี้นะครับ มาทะเลสิยังจะมากินข้าวขาหมูอยู่ ต้องให้ผัวไปสั่ง ต้มยำกุ้ง ไข่เจียวปู กะเพราปลาหมึก งบจังไดกูก็สิกินตำบักหุ่งอยู่แหม
แต่กูก็ได้ไปกินตำบัก
แต่กูก็สิกินตำบักหุ่งอยู่
มีดสีฟ้าอยู่นั่นล่ะ
พี่น้องเขาจะไปใส่เหมิด ตำบักหุ่งให้กินแหน่
ฟังทางประธานเพิ่นก่อน
ห้าแดกดากมันนี่ เว้าก็เว้าเนาะยายหนุ่ยเนาะ ยายหนุ่ย แต่ตะกี้เนาะหมู่เฮามาเนาะ แต่ตะกี้2 ปีขึ้นหลังแหม
เออปลาหมึกเนาะ
ปลาหมึกเทื่อละ100 โลเขาหิวมาให้แหม อู้อย่างว่าสั่น ตอนนี้เขาไปไสหมดแล้วเหรอ <laughs>
มันยังมีชีวิต
เขาเบียร์แล้ว
เขาเบื่อแล้วเนาะ
เขาเบียร์แล้ว
เขาเบื่ออีหลีล่ะ บ่แน่ได้ล่ะเผื่อเขาหิวกุ้งเผามาให้ก็สิแบ่งให้กินนั่นมาเด้อยายหนุ่ยเด้อ
เอ อ
กินบ่กุ้งเผา
เขียนเจ้าเว้าดูดๆเบียงเขาสิได้มา
<laughs> เว้าดู
ไปไล่สดพุ่น
เดี๋ยว เว้าจนน้ำลายฟูมปากก็บ่ได้ดอก แต่เว้าดูไปนี่ก็เพื่อนได้เด้อตำบักหุ่งหั่น <laughs>
บ่แม่น
นี่พอแล้วนี่ได้ FC หลายๆน่ะ โอ้ย ฮะ
รอปากอีกปากหนึ่ง
เจา
เออ
เจาะอีกปากหนึงบ่ทันได้กินอยู่แม่นบ่
จอถ่า
<laughs>
จอปากอีก
พอประกันละเฮา ซุ่มอันซุ่มพระเอกเขาไอน้อยหนึ่งเขาก็ได้กินแล้วเนาะ <coughs> ปลาหมึกเขาก็มาแล้วเด้
โอ้แต่เขาตดบ่หลังอยู่ในทงถงเขาก็ยังได้ยินเนาะ
เนาะโอ้
โปงแล้วโปงแล้ว
ปงแล้วบ่พอปงแล้วมันบ่
โปงแล้ว
เออเอา
มันสะอ่อนน้ำเออ
เอาแต่บังไฟแม่นบ่
โอ้อย่างเดียว
โอ้ยเมื่อวานได้มานบ่
โอ้ยนอนมาดีๆใกล้สิพันแล้วแม่
โอ้ยยังมาถามไอ้ข่อยได้ยินข่อย
หางขาดแม่ มันมีให้พรเสมอเสมอ
โอ้ยมันต้องส่งเสริมกันแน่ๆเนาะ
เออมันก็เลยเป็นจังซั่นล่ะ
มันสิได้ก็พอได้เด้ มันมีแนวดึงแนวจอง ยายหนุ่ยก็ต้องอวยพรเลาดีๆพี่ขอให้พี่ได้นะขอให้พี่จวดนะ
บ่ได้เกี่ยวกันดอกแล้วแต่สิไปไสมาไสขอยบ่ได้อันนี้เลย
เงินบ่มีก็ต้องจกให้เทื่อละ5-6,000แม่นบ่ล่ะ
เออ
เออๆเออๆ
ให้แต่ไหลเอา
ฮะ
ให้แต่ไหลเอา
เออ
ทีละพันสองพัน
ร้อยเอาแม่นบ่
น้อยเอา
เลารู้บ่บัดนี้
ฮู้
รู้แต่
ใส่เบิดแล้วค่อยหู
บ่ทันโดนกับ
เงินกูไปไส
เจ้าเอาเงินบ่เจ้าได้เอาเงินบ่
เออ เออ
เอา2,000
เอ
บ่ตัวเด้
อ เราก็ตั้งใจใช้สูตรเก่าเออ
ใส่สูตรเก่าน่ะ
สูตรขอบ่ให้เราต้องใช้สูตรร้อย นี่แหละเขาเอิ้นว่าจอบร้อย <laughs> เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับเว้านัวหัวม่วนอยากปลาหมึกเด้ สวัสดีครับเอาเว้าแหน่
อยากกุ้งเผาดิ
โอเคขอบคุณครับ